สวัสดีจ้าพี่น้อง อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะ <coughs> สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีสีส้มครับพี่น้อง ทานข้าวเช้ากันด้วยเวลา 6 โมงครึ่งครับผม วันนี้ขออนุญาตกินไข่เจียวครับผม เป็นหยังยังขออนุญาต ขออนุญาตเจ้าของครับ เพราะว่าบ่ค่อยกินทอดๆ นะครับ หมอห้ามกินนะพี่น้อง ว่าเป็นไขมันหลาย แต่ว่าเนี่ยซอยได้ กระเจี๊ยบลดไขมันในเส้นเลือด นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น <laughs> ขาดบ่ได้เลยกระเทียม ใบลิ้นฟ้า ผักมาเป็นสวนเลยพี่น้อง กินข้าวบนหลังคาคือเก่ามื้อนี้ บรรยากาศดีครับ ฝนตกพี่น้อง <coughs> ชะอม โหระพา กับสะระแหน่ โอ้ แซ่บ แซ่บเสยพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง เยี่ยม